ข้าวสารแรง CPU หวาน ต้อง I have CPU สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk gaming นะครับก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับใครจะเติมเงินอย่าลืมไปเติมที่ร้านเมฆลาช็อปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเติมที่ร้านเขาเขาก็จะสปอนเซอร์ผมต่อถ้าคุณไปเติมเขาเลิกสปอนผมไม่มีค่านมลูกครับ เดี๋ยวผมจะมีการอัปเดตราคาไว้ให้อยู่ใน Discord ของผม ซึ่งก็คือ hookhuuk genshin เซิร์ฟเวอร์นะครับ ลิงก์เข้าจะอยู่ที่ description เนาะและที่สำคัญครับ ขอฝากหน่อยถ้าคุณเห็นว่าคลิปมีประโยชน์สักนิดนึงผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ Artifacts ของตัวพี่แต้มและก็เรื่อง Golden Ratio จริงๆ มันเป็นคลิปที่มันแยกออกมาจากตัวคลิปหลักก็คือคลิปข้อควรรู้นะครับ ถ้าอยากได้ข้อควรรู้ก็ลิงก์อยู่ที่ description นะครับ หรือจะกดที่มุมขวาบนที่เป็นการ์ดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เอาที่คุณสะดวกก็แล้วกันครับ อันนี้คุณจะเห็น gameplay ขึ้นไปอยู่อย่างนั้นแหละว่าเป็นภาพประกอบเพื่อที่คุณจะได้ไม่เบื่อลูกตากัน อย่างแรกที่เราจำเป็นที่จะต้องคุยกันก็คือ stat ที่สามารถใช้ประโยชน์กับตัวพี่แต้มได้นะครับสำหรับพี่แต้มเนี่ย stat ที่ใช้ประโยชน์ได้แบบไม่เรียงลำดับกันนะครับก็คือ1นะครับคุณสามารถใช้ค่าความชำนาญธาตุได้ครับ2ค่ารีพลังงานครับ3 cri ต่างๆไม่ว่าจะเป็น crit rate crit damage ครับ4 Attack ครับโดยทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยถ้าคุณต้องการจะเล่นให้ damage มันได้สูงสุดใน rotation เนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องกดท่าไม้ตายให้ได้นะครับฉะนั้นความจำเป็นอย่างแรกสุดก็คือค่ารีพลังงานนั่นเองครับโดยผมจะแนะนำที่180 ในกรณีที่คุณ damage ไม่แรงมากแล้วก็มีเพียงแค่คุณคนเดียวที่เป็นตัวละครธาตุไม้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีธาตุไม้อีก1ตัวเนี่ยคุณสามารถใช้แค่140 ได้เลยนะครับโดยถ้า damage หนักมันลดได้หรือจะเพิ่มได้แล้วแต่ damage ของคุณนะครับผมให้เป็นกลางๆไว้ก่อนซึ่งโดยมากมักจะใช้กันเพียงพอที่เท่านี้นะครับคุณกำลังประสบปัญหานี้อยู่ใช่ไหมง่วงต่อให้ตื่นก็ไม่สดชื่นสมองเบลอกินกาแฟไม่ได้อ่านหนังสือสอบเท่าไหร่ก็ไม่จำแถมยังต้องหามรุ่งหามค่ำอีกเราขอเสนอ Limitless เม็ดอมตาตื่นโฟกัสได้ไม่มีหลุดสมองตื่นสดชื่นมีสารสกัดจากชาเขียวและวิตามิน B แถมได้รสชาติมะนาวแบบเต็มๆถ้าเกิดสนใจก็ลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่างนะครับอย่าลืมกดที่ลิงก์ด้วยนะครับอร่อยจริงๆนะ อย่างที่2ที่คุณจำเป็นต้องรู้ก็คือค่าความชำนาญธาตุไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณครับเหตุผลง่ายๆก็เพราะว่าใช่อยู่ครับที่ตัว Alhaitham หรือพี่แต้มของเราสามารถเอาค่าความชำนาญธาตุไป double dip กับ stat อื่นได้ก็คือจะได้เป็นโบนัส DMG ซึ่งตัวนี้อยู่ที่ Passive Talent ที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะครับแต่ประเด็นคือคุณเป็นตัวละครทำ damage หลักครับไม่ใช่แค่เติม damage แล้วคุณก็ไม่ได้ buff อะไรได้ครับคล้ายๆกันจะมีอีกหนึ่งตัวก็คือ Nahida ครับ Nahida เนี่ยเป็นตัวละคร off-field เนาะซึ่งสามารถแปะเกจไม้ได้แล้วก็เติม damage ได้นะครับแต่ว่าตัวละครอย่าง Nahida เนี่ยสามารถเอาตัวค่าความชำนาญธาตุไปแจกเป็น buff ให้กับเพื่อนได้โดยที่ใครอยู่ในสนามก็ได้ค่าความชำนาญธาตุถ้ายังไม่ดู Nahida มีข้อควรรู้อยู่เหมือนกันมุมขวาบนเป็นการ์ดแล้วก็ด้านล่างที่ description ก็จะมี ลิงก์ข้อควรรู้ Nahida เหมือนกันนะครับเราเลยไม่ได้อยากได้ค่าความชำนาญธาตุขนาดนั้น แล้วก็จะมีคำถามโลกแตกว่าพี่ผมทำเท่าไหร่ดี ผมก็อยากจะตอบว่าเอาสัก 200 ก็ได้ครับ แล้วที่เหลือเนี่ยอยากให้คุณโฟกัสที่คุณมีค่ารีพลังงานกด ulti ให้ได้ แล้วก็ critical ของคุณสามารถติดจริงได้มากกว่านั่นเองนะครับค่ารีพลังงานจำเป็นมากกับการเลี้ยงกระจกนะครับอยู่ในข้อควรรู้นะยังไงก็ลิงก์ที่ description ก็ไปดูนะครับต่อไปก็คือเรื่องของ ATK ครับที่จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ห่วยครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีตัวคูณทั้งใน skill ใน ulti และโจมตีปกติที่ค่าความชำนาญธาตุไม่ได้บวกอะไรให้เลยครับมันเลยทำให้ ATK เนี่ยทางผมก็นับมูลค่าเต็มเช่นเดียวกัน แต่ว่าอยากให้เลือกเป็นอย่างสุดท้ายที่จะเป็นไปได้แล้วกันครับ แล้วก็วนมาคำถามโลกแตกพี่ผมจะใส่นาฬิกา ATK หรือความชำนาญธาตุดี ผมก็เลยตอบว่าใส่ความชำนาญธาตุดีกว่าครับ แต่ ATK ไม่ได้ห่วยและก็ใช้งานได้จริงๆนะครับ แล้วเมื่อกี้นี้เราคุยกันไปแล้วนะครับว่าเราจำเป็นที่จะต้องกด ulti ให้ได้ ฉะนั้น ER มาเลยสำคัญมาก แล้วเราจะเลี้ยงกระจกยังไงดี ในข้อควรรู้เนี่ยมีสิ่งที่ทำให้คนอาจจะรู้สึกซีเรียสก็คือเรื่องของ move set นะครับ แต่ผมแจ้งไปแล้วว่าสำคัญที่สุดคือ จังหวะที่คุณจะใช้ skill หรือใช้การชาร์จโจมตี หรือใช้การทุ่มโจมตี เพื่อทำให้ตัวคุณได้ stack ของกระจกเพิ่มครับ ให้แบบง่ายๆอีกหนึ่งอย่างแล้วกันครับ คุณตีๆไปเลยฮะ แล้วก็ให้คุณใช้ชาร์จโจมตี หรือ skill ก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าณตอนนั้นกดอะไรแล้วมันโดนมอนครับ เพราะว่าเกมนี้จะมีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า hitbox และแม่งตีไม่โดนครับ แต่ skill เนี่ย hitbox ที่จะโดนศัตรูเนี่ยมันสามารถโดนได้ง่ายกว่านั่นเองครับ ฉะนั้นแล้วแต่จังหวะเหมาะสมเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณชาร์จตีก่อนเนี่ยข้อดีคือคุณจะไปชาร์จตีต่อได้ เพราะว่าตัวละครอย่างพี่แต้มโจมตีปกติกับชาร์จโจมตีแยก ICD กันทำให้สามารถติด spread และก็ quicken ได้ถี่ขึ้นนั่นเองนะครับ ฉะนั้นขอแค่คุณมองแบบนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการช่วยเติม damage จาก skill ซึ่งเราเรียกว่า projection นะครับโจมตีลงมาเป็นลักษณะเหมือนที่คุณเห็นแบบนี้เลยคือห่าฝนนะครับ นั่นคือคุณมี3 stack อยู่แล้วครับผมเมื่อมันมีการสาดห่าฝนลงมา 2 ครั้ง ให้คุณชาร์จโจมตีหรือ skill ได้เลยครับ แล้วกันนั้นเนี่ยเมื่อมีการสาดมาอีก 2 ครั้ง ก็เหมือนเดิมครับคุณใช้ชาร์จตีหรือคุณใช้ skill ไปก็ใช้ตรงข้ามกันนั่นแหละครับอีก 1 รอบ อันนี้ครับทุกรอบก็จะเป็น stack เต็ม3 stack นั่นเองนะครับไม่ต้องไปซีเรียสเรื่อง move set ครับผมเอาเป็นว่าค่อยๆเล่นไปเดี๋ยวมันชินมือเองสังเกตที่ห่าฝนแล้วนับครั้งเอา น่าจะง่ายกว่าเพราะผมคุยกับช่องแชทแล้วเขาบอกว่าแบบนี้มันน่าจะง่ายกว่าฉะนั้นก็ลองแบบนี้ดูแล้วกันนะครับทีนี้เรื่องของ Artifacts คุณจะใส่อะไรดี ถ้าไม่มีใครใส่ Artifacts Deep Wood ให้เลย คุณใส่ Deep Wood ยังไงแรงที่สุดแน่ๆครับ ถ้าคุณจะให้คนอื่นใส่ต้องมั่นใจว่าตัวละครเหล่านั้นที่ใส่สามารถทำ damage ด้วย skill หรือว่า ulti ทิ้งไว้ในสนามได้เพื่อให้สามารถเลี้ยงเรื่องของการลดต้านทานธาตุไม้ไว้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีคนอื่นใส่ 4 Deep Wood ให้แล้วเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเล่นยังไงก็ตาม Artifact อื่นที่เป็นยำไม่ว่าจะเป็นความชำนาญธาตุพลังโจมตี หรือเซต Gilded เต็มๆเลยเนี่ยยังไงมันแรงกว่าแน่ๆนะครับเพราะว่ามันเหมือนคุณได้ stat ฟรีนั่นแหละครับและสิ่งที่อยากจะบอกไว้คือใช่ครับ Gilded แรงที่สุดครับแต่ถ้าคุณจะยำจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นค่า EM หรือค่า ER damage มันเท่าๆกันเลยครับแต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆยำ ATK ก็ได้นะครับ EM คือความชำนาญธาตุและก็ ER คือค่ารีพลังงานนั่นเองนะครับเอาเท่าที่ได้ ไม่ต้องโลภเพราะมันมีตัวอื่นที่ทำ damage ได้ด้วย ไม่ใช่ว่าพี่แต้มยืนแล้วทำ damage คนเดียวนะครับเวลาจัดทีม ฉะนั้นให้คนอื่นมี damage ด้วย มันแรงกว่าการที่เรามานั่งพยายามโฟกัสให้ตัวละครตัวเดียวมีมูลค่า artifact สูงๆ เพราะว่าเชื่อผมเหอะมันแพงกว่า อันนี้จะเป็น Golden Ratio นะครับสำหรับคนที่ใส่ 2 ไม้ก่อนแล้วกันนะครับอยู่ที่ 140 นะครับผมอันนี้มีการกระจายมาตรฐานตามเครื่องฉิงเมนแล้วนะครับส่วนนี้จะเป็นหน้าที่ 2 ครับ อันนี้จะเป็นหน้าที่ 3 ครับ Harbinger of Dawn ที่ไม่ใส่ให้เพราะว่าเวลาเล่นจริง โอกาสที่คุณจะเลี้ยงเลือด 90%ตลอดเวลาในความเป็นจริงแล้วมันยากนะครับ ส่วนนี้จะเป็นกรณีที่คุณต้องทำค่ารีพลังงาน 180 ครับ หน้าที่ 2 ครับ หน้าที่ 3 ครับ ไม่ต้องตกใจฟาวเนียสนะครับ เพราะว่าใช่ครับตัวฟาวเนียสมันเป็นอาวุธที่มาถึงมันก็ให้ค่ารีพลังงานเท่านี้แล้ว แล้วก็ตามมาตรฐานเครื่องฉีกเมนต้องมีการกระจายมูลค่า substat ไปลงอย่างละ2นั่นเองนะครับ Harbinger of Dawn ไม่มีเหมือนเดิมนะ ส่วนลำดับของอาวุธนะครับ ในกรณีที่คุณไม่ได้มีใคร buff ให้เลย มีตัวคุณเองทำ damage คนเดียวนะครับ แรงที่สุดเนี่ย ถ้าตาม Golden Ratio เมื่อกี้นี้ที่เพิ่งดูไปนะครับ ใครดูไม่ทันไป cap เอาเองนะ ดาบม่วงจะแรงกว่าได้ด้วย move set ที่ผมให้อยู่ในข้อควรรู้นะครับ ฉะนั้นอาวุธประจำตัวไม่ได้ซีเรียสและจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ เพราะว่าอาวุธชิ้นอื่นมันก็ใช้แทนกันได้นะครับ อันนี้จะเป็นอาวุธ 4 ดาวครับ ดาบร่มแรงจริง แต่ขอเตือนหนึ่งอย่าง มันมี downtime ของตัว buff ที่ได้จากตัวอาวุธนะครับ เอาเป็นว่ามันติดแล้วมันมี downtime ก็แล้วกันครับ อันนี้คือหน้าสุดท้ายนะครับ Harbinger of Dawn แรงจริง ถ้าทำได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมี buff แล้วก็ถ้าเกิดยิ่งคุณมีมูลค่า artifact สูงๆ แล้วมีการไปลงค่าความชำนาญธาตุเยอะเนี่ย ตัวดาบประจำตัวจะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ คุณก็จะเห็นว่าดาบประจำตัวจะแรงขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับ หน้าที่ 2 ครับ ที่แตกต่างอีกหนึ่งอย่างคือตัว BP ดูดีขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่าเรามีการโจมตีปกติเยอะแล้วก็ตัวดาบเนี่ยให้เป็นโบนัส DMG สำหรับการโจมตีปกติกับชาร์จโจมตีสูงมากนะครับที่ขัด 5 นะ และก็หน้าสุดท้ายครับ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอย้ำเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ มูลค่า Artifacts ไม่จำเป็นต้องมีสูงมากก็ได้ ในความเป็นจริงนะเนี่ยคุณมี 28 เนี่ยถือว่ามีมูลค่า Artifact สูงมากแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้าสู่ End Game การที่คุณมีแค่ 24 และสามารถติด cri ได้จริง สามารถกด ulti ได้ตลอดเนี่ยถือว่าตัวละครใช้งานได้แบบดูดีมากๆแล้วนะครับ ส่วนการที่จะไปไกลมากกว่านั้นเนี่ยไว้คุณอยู่ในช่วง End Game แล้ว หรือว่าตัวนั้นเป็นตัวที่คุณอวยจัดๆเนี่ยก็ค่อยว่ากันครับเพราะสุดท้าย End Game Content ของเกมนี้คือการลงบ่อนไปฟาร์ม artifact มาทำให้ตัวละครที่คุณรักยังไงล่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย